สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับพบกับผมอาร์มชัชวาลในข่าวไวไทยนิวนะครับ ต้องตั้งคำถามตัวโตๆแล้วครับล่าสุดนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับกับ ธุรกิจของคุณโหน่งชะชะช่าแล้วก็หรือว่าธุรกิจของภรรยา ครับของพี่นก ภรรยาของคุณโหน่งชะชะช่านะครับเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมีการประกาศผ่านทางโซเชียลขายตึกขายกิจการ พร้อมกับระบุแคปชั่นว่าเจ็บครั้งนี้เนี่ยรอวันตายจะก็ไม่ลืมนี่ครับ เกิดอะไรขึ้นครับภรรยาตลกชื่อดังอย่างคุณโหน่งชะชะช่านะครับประกาศขายตึกครับก่อนบอกว่าไม่มีอะไรดีขึ้น โพสต์ข้อความเน้นย้ำครับเจ็บครั้งนี้เนี่ยรอวันตายก็ไม่ลืม อินสตาแกรมภรรยาโหน่งชะชะช่านะครับตลกชื่อดังก็คือคุณnokchachachaเนี่ยหรือว่าคุณนกกัญญณัฐออกมาโพสต์ภาพตัวเองครับพร้อมกับข้อความนะครับว่าเจ็บครั้งนี้กูรอวันตายกูก็ไม่ลืม โดยมีมดเอ็นดูภรรยาหม่ำจกมกเนี่ยเข้ามากดไลค์ด้วยเช่นเดียวกันนี่ครับก่อนภรรยาคุณโหน่งชะชะช่าเนี่ยจะโพสต์ภาพ เป็นภาพตึกแถวนะครับตึกแถวพร้อมกับประกาศขายด้วยครับว่าขายตึกนี้ค่ะสนใจโทรมานะคะ ล่าสุดวันนี้ครับเจ้าตัวโพสต์ย้ำเบอร์ติดต่อครับโดยระบุว่าขายกิจการร้านนี้ แล้วก็ยังมีแคปชั่นระบุครับว่าไม่มีอะไรดีขึ้น นะครับเกิดอะไรขึ้นหลายคนบรรดาแฟนคลับก็บอกว่าเกิดอะไรขึ้นขายของไม่ดีหรือเปล่าหรือว่า มีปัญหาครอบครัวอะไรอีกหรือไม่อะไรยังไงนะครับไปดูความเคลื่อนไหวจากทางพี่โหน่งชะชะช่าบ้างครับตัวสามีเองเนี่ยนะครับก็พบว่ายังคงมีการโพสต์โปรโมทขายซาลาเปาชูศักดิ์ตามชื่อจริงของเขา ชูศักดิ์เอี่ยมสุขธุรกิจใหม่ของพี่โหน่งนะครับก็ขายดีอย่างต่อเนื่องซาลาเปาที่เพิ่งจะโปรโมทธุรกิจเปิดร้านไปได้หมาดๆนะครับเปิดตัวธุรกิจไปได้หมาดๆซาลาเปาชูศักดิ์นะครับก็ทุกอย่างปกตินะครับแต่ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือว่าเป็นกิจการที่ไปได้ไม่สวยเลยจำเป็นจะต้องขายตึกหรือไม่อะไรยังไงเดี๋ยวคงต้องรอฟังพี่โหน่งหรือว่าพี่นกเนี่ยชี้แจงรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับแต่แน่นอนว่ามีการยืนยันว่าประกาศขายตึกแถวในรูปนะครับแล้วก็ระบุว่าไม่มีอะไรดีขึ้น ขายกิจการร้านนี้ นะครับอาจจะเป็นเพราะว่าโควิด -19 หรืออะไรยังไงนะครับเพราะว่าหลายคนก็ได้รับผลกระทบกันนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้ พี่นกแล้วก็ครอบครัวของพี่โหน่งนะครับให้ค้าขายดีๆนะครับเชื่อว่าเดี๋ยวอะไรก็คงจะผ่านพ้นไปนะครับเป็นกำลังใจให้ครับข่าวไวทีนิวครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ